We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up.
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
สวัสดีครับ ผมนัตโตจากช่องคุณชายแมวเหมียว เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางการเล่นเอลสุนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการนะครับ เทคนิคการเล่นเอลสุสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ ในซีซั่นสิบสี่ เป็นต้นไปเนาะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับเอลสุไม่ได้เก่งที่สกิลการซูมของเขานะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยโจมตีได้รุนแรงนะครับ ในการยิงแต่ละครั้งเนี่ยมีความเสียหายถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เสมือนกับว่าเราติดคิทุกครั้งเลยนั่นเองนะครับผมและมาด้วยกับการที่เขายิงช้าและไม่มีการติด critical นะครับ ซึ่งก็ถูกทดแทนด้วย หนึ่ง อัตรา critical จะถูกคำนวณเป็น damage สามหน่วยนะครับผม และความสามารถของ Passive Skill เขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราอยู่ใกล้กำแพงหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราก็จะพรางตัว และเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลของเรานะครับ ในโหมดพรางตัวนะครับศัตรูเนี่ยจะล็อกเป้าการโจมตีเราไม่ได้นอกจากจะไล่สกิลลงบนพื้นนะครับ รวมถึงจะไม่เห็นตัวเราโผล่ขึ้นมาใน minimap ด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการยิงกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราสะสมสถานะซุ่มยิงให้ได้ห้านะครับผม ซึ่งจะทำให้เราได้รับค่าเจาะเกราะมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาเริ่มต้นกันด้วยวิธีการยิงที่ง่ายที่สุดนะครับ คือการยิงจากในพุ่ม การยิงจากในพุ่มเนี่ยศัตรูจะไม่เห็นเส้นเลเซอร์ ดังนั้นเราลากเป้าไปข้างๆศัตรูแล้วรอเขามาเหยียบ เหยียบปุ๊บก็ปล่อย ดังนั้นเทคนิคแรกเลยนะครับ ก็คือการยิงจากพุ่มไม้หรือยิงขณะที่เราล่องหนอยู่ศัตรูจะไม่เห็นเส้นเลเซอร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเล็งได้ตามสะดวกเลย และในส่วนการยิงแบบที่สองก็คือศัตรูเห็นนะครับ เราลากเป้าแล้วหมุนไปยิง อ่า เป้าหมายหลักๆก็คือ ไม่ให้ศัตรูจับทิศทางเลเซอร์ได้นะครับผม จะหมุนตัวยิงก็ได้หรือว่าหมุนตัว เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็ได้นะครับ อันนี้คือเคลียร์ creep ไปเลยนะครับผม การที่เราดัน creep เนี่ยเข้าไปในป้อมศัตรูนะครับ คิว creep ของเขาให้เร็วและให้ creep เราเข้าป้อมของเขาเนี่ยจะทำให้เขาได้เงินน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เก็บ stack อย่างนี้แล้วก็ยิงป้อมนะครับ ผมจะทำให้เรายิงป้อมได้แรงมากๆเลย แล้ววิธีการที่จะทำให้เอลสุเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือการอัพสกิลหนึ่งให้ได้เลเวลห้านะครับ ซึ่งจะได้ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับมุรามาสะอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปึ๊บ โดนนะครับ ก็ตราบใดที่เราอยู่ในพุ่มหรือเราล่องหนอยู่ก็เล็งแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปหมุนตัวนะครับ มันจะชัวร์กว่า ดูการอัพนะครับผม เห็นไหมผมจะไม่ได้อัพ skill สองนำนะครับ ปึ๊บ last blue มาเรียบร้อย blue นี่ก็ถ้าเอลสุได้มาก็จะ reload กระสุนได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม อันนี้ผมเดินบนทำไมก็ไม่รู้ เพราะเข้าใจว่าทีมจะไม่ได้บวกนะครับ เจอจังหวะอันตรายก็ให้ ulti ถอยหลังออกมานะครับ เลือดน้อยก็ใช้ skill สองยิงเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมเข้าพุ่มแล้วศัตรูไม่เห็นเส้นเราก็ยิงอย่างนี้ได้เลย ไม่ยากนะครับผม ถ้าศัตรูไม่เห็นเส้นเนี่ยยิงง่ายมากนะครับ นอกจากว่าเรามือลั่นอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เลือดน้อยก็กลับบ้าน ดูการอัพ skill นะครับ เลเวลแปดปุ๊บเนี่ยผมอัพ skill หนึ่งต่อนะ ไม่ได้อัพ ulti นะครับ ulti ผมเอาไว้แค่เลเวลหนึ่งนี่คือเทคนิคลับเลย ที่ทำให้เอลสุเก่งอย่างรวดเร็วนะครับ อันตรายก็ดีดตัวออกมานะครับผม ยิงซอยิงเข้าไปนะฮะ คอยเอา damage ซ้อนเข้าไปตุ้ม อ่า ยิงสนับสนุนเข้าไป นี่แน่ เลี้ยง stack ให้ได้ห้านะครับ ก็จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง สำหรับไอเทมชิ้นที่สองนะครับ ให้เลือกออกเป็นมุรามาสะนะครับผม เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ skill หนึ่งเราเนี่ยเลเวลห้าและเรามีมุรามาสะนะครับ ค่าเจาะเกราะเราก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นเนี่ยเสมือนกับการที่เรายิง True Damage เลยทีเดียวครับ และสำหรับไอเทมชิ้นที่สามนะครับผมก็จะมี สอง ตัวเลือกระหว่าง Bow of Flusher กับ Talon นะครับ ถ้าศัตรูมีตัวล้วงเยอะเลือกเป็น Bow of Flusher นะครับ ซึ่งเราจะสามารถกดดูดเลือดใหญ่แล้วพลิก fight เอาชีวิตรอดได้นะครับ แต่ถ้าศัตรูเนี่ยตัวล้วงน้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถยิงฟรีได้นะครับ ก็เลือกออกเป็น Talon ทำให้เราเนี่ยมีความเร็วโจมตีที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มี passive ของ Talon ที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอีกด้วย ปึ๊บ อันนี้ก็รอนะครับ ปึ๊บ ยิง อันนี้เป็นการยิงในที่โล่งแจ้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเริ่มเล็งเป้าจากจุดที่เขาไม่เห็น ใช้เวลา สอง วินาทีลากไปปล่อยที่เขานะครับ ป๊อปนะครับ มาจ้าพยายามเดินโยกไปโยกมา แต่ว่าไม่สามารถหลบได้เนื่องจากไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหน เพราะไม่เห็นเส้นเลเซอร์นั่นเอง สังเกตดูนะครับในการยิงเนี่ยมาถึงจะมีเส้นสามเส้น นั่นคือเส้นวิถีกระสุนนะครับ มีเวลาสองวิจะรวมกับเป็นเส้นเดียวนะครับผม แต่ถ้าศัตรูอยู่ใกล้เราเนี่ยก็ยิงเป็นซองปั๊มได้เลย เอาง่ายๆให้เส้นสามเส้นเนี่ยโดนตัวศัตรูอะยังไงก็โดนชัวร์นะครับ ในส่วนของ Skill Ultimate Level สอง และ Level สาม นะครับ ผมจะเก็บเอาไว้อัพตอน Level สิบสี่ สิบห้า เพราะ Level ที่มากขึ้นเนี่ยเป็นการลด cooldown และเพิ่ม damage เท่านั้นเอง ปึ๊บเก็บมาได้อีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู team fight ด้วยนะครับ ตอนนี้จังหวะอย่างนี้ก็คือเราพลาดนะครับที่ฝืนเกินไปเนาะ ซึ่งการโดน shutdown เนี่ยทำให้ศัตรูได้เงินเยอะนะครับผม เนี่ยเห็นไหมผมไม่อัพ ulti เวลสิบสองใช่ไหมผมก็ skill หนึ่งต่อ ตอนนี้ skill หนึ่งเลเวลห้าแล้วทำให้เจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาจ้า เนี่ย การยิงแต่ละครั้งจะรุนแรงมากนะครับผม ตูม ถ้าเราอยู่ไกลอย่างเงี้ยแล้วก็ลดเลือดศัตรูให้ศัตรูเนี่ย ทำวงไฟไม่ได้นะครับ เขาก็จะล่าถอย เราก็วิ่งไล่ยิงนะครับ หน้าที่ของเอลสุคือไม่ใช่แบบซูมอย่างเดียวนะครับผมคือซูมเพื่อให้เราเนี่ยไฟง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้คือกดดูดเลือดใหญ่เพื่อมาดูดเลือด creep นะครับ เพราะ การไปดูดเลือดในวงไฟอันตรายมากในบางครั้ง เพราะเขามีดาซี่ด้วยนะ ถ้าเราโดน ulti ก็คือตายอย่างเดียวเลย นี่นะครับก็เล็งนะครับ เก้าสิบ องศาปล่อยตุ้ม ดูนะครับ ใช้เวลา สอง วิในการหมุนเข้าไปแล้วก็ปล่อยปุ๊บ มันก็จะพอดีนะครับ บางคนจะถนัด เก้าสิบ องศาหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ตามที่เราถนัดเลยครับ อ่ามาดูนะครับ นี่คือเราล่องหนและยิงศัตรูไม่เห็นเส้นนะครับ เขาก็ โดนเอาง่ายๆนะครับ ตูม เห็นไหมครับ เขาไม่เห็นเส้นดังนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ได้หลบนอกจากว่า เขาแบบ โยกตัวได้ดีนะครับผมทำให้เรา คาดคะเนการเดินของเขาไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้ได้ ดาบแดงแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมยิงไปที่ดาซี่เห็นไหมครับทำให้ดาซี่ไม่สามารถเข้ามาในไฟนี้ได้นะครับผม ทำให้ไฟนี้มีสี่ต่อสี่เราก็เลยสามารถเอาชนะไฟได้นะครับ ปึ๊บเลงนะครับ อันนี้โมเลนเดินแบบยึกยือเลยไม่โดนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ปั๊บหนึ่งครั้งนะครับผมอีกดอกหนึ่งนะครับ ปื้มเรียบร้อยและ โดนดาซี่นะครับ ดาซี่ก็เล่นดีมากเลยนะ อันนี้เอาบูเลยนะครับผมเพราะว่าทีมเราไม่มีใครเอา ในจังหวะนี้ผมพลาดนะครับ เพราะว่าทีมของเราเนี่ยมีแค่สามคน แต่ดันมาโซนลึกแล้วก็เปิดเช็คของของศัตรูด้วยนะครับ จริงๆต้องตัดสินใจวิ่งแล้ว แต่พอทีมเข้าบวกต่อผมก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ก็ต้องช่วยบวกไป เพราะถ้าหนีคงอาจจะไม่ทันนะครับ แต่ถ้าหนีกันพร้อมกันก็ต้องมีคนรอด จังหวะนี้กดเกิดมานะครับ แต่โดนโถมอีกแล้ว คือ ศัตรูแต่ละคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ พร้อมที่จะพลิกไฟต์กลับมาสวนเกมและชนะเราได้ตลอดเวลาเลย ถ้าเราพลาดหรือประมาทนะครับ หรือว่าสื่อสารกันไม่มากพอ ตรงนี้เราเห็นศัตรูนะครับ เดินไปที่คองนะครับ ดังนั้นเนี่ย เทนน่าจะกลับบ้านและตัวอื่นเนี่ย เอาคองอย่างแน่นอนนะครับ ยิงโดนละหนึ่งนัดนะครับ เข้าไปใกล้ต่อนะครับ ผมเจอโมเลนนะครับ ยิงเรียบร้อยนะครับ เราลัสคองไม่ได้นะครับ เราวิ่งสปรินต์ตามเก็บนะครับ นัดที่หนึ่ง ปื้มเขาไม่รู้ว่าจะหลบยังไงนะครับ ในนัดแรกนัดที่สองใช้ความสามารถเอาเรียบร้อยนะครับ มีมาจ้าพยายามขัดขวางการยิงนะครับผมเรามีดูดเลือดใหญ่ทำให้เราสามารถกดดูดเลือดและสวนเขาได้ เทนออกมารับได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ เทนตัวนี้แบบอ่านเกมดีนะครับผม นี่ตามมาจ้านะครับ แต่มาจ้าเป็นฮีโร่ที่ไวมากๆ เมื่อเขาเลือดน้อยนะครับ วิ่งฉิวเลย เอาละครับในจังหวะนี้นะครับศัตรูตายสามเนี่ยให้เรารีบดันคีปนะครับผม ถ้าไม่สามารถขึ้นบ้านได้เนี่ยก็ให้ไปเอามังกรบัฟนะครับ ซึ่งจะเพิ่ม ความเก่ง ในทีมเราอย่างมากเลย เราก็โซนนะครับผม ดันคีปให้สูงไว้นะครับ เพื่อให้แครี่เราเนี่ยได้ เพื่อให้ป่าของเราอะครับผมได้เอา มังกรนะครับ ไม่โดนแย่ง ตอนนี้ฝั่งศัตรูนะครับ ก็ปล่อยมังกรมาด้านขวานะครับผม อ่าเราได้บัฟมังกรใหญ่แล้วนะครับ นี่เราก็ พอเลือดน้อยนะครับ กดดูดเลือดใหญ่ไล่ยิงสวนกลับไปนะครับผม และในตอนนี้เราก็ได้ทารอนแล้วด้วยนะครับทำให้การยิงรุนแรงและมีประสิทธิภาพมาก ชิ้นสุดท้ายออกเป็นตายเกิดนะครับผมสลับกับการออกกรงเล็บนะครับ กรงเล็บจะทำให้เอลสุเนี่ยยิงรัว แล้วก็แรงมากๆ ตอนนี้นะครับผม อีชานะครับใช้เทคนิคในการเอาเฟอร์บี้ไปแทงป้อมนะครับ อันนี้พลาดไปนิดนึงนะครับผม อ่าเราก็ได้ป้อมครบสามป้อมทำให้อุ่นใจ แต่ก็ยังไม่ควรประมาทนะครับ ต่อให้ป้อมแตกสามทาง เกมพลิกก็มีให้เห็นกันแล้วนะครับผม ในตอนนี้เป็นจังหวะที่ผมเอามังกรไปปล่อยที่เลนกลางนะครับ เพราะเมื่อศัตรูป้อมแตกสามทาง creep เลนกลางคือ creep ที่แข็งแกร่งที่สุด และการที่เราปล่อยมังกรเลนไหนนะครับ creep ในเลนก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับ ในจังหวะนี้ฟลอเรนติโนเราเลือดน้อยแล้วนะครับผม เราควรจะถอยแล้วนะตอนนี้นะครับ ผมยิงเพื่อที่จะให้เพื่อนได้หนีนะครับ แต่ก็ บวกกันอย่างต่อเนื่อง ผมก็ต้องทำหน้าที่เติม damage นะครับ ไม่รอดครับผม แล้วก็เป็นคราวสวนของศัตรูแล้วนะฮะ ทีมเราเหลือแค่อิชากับฟลอเรนติโนนะครับ ซึ่งเขาเหลือครบห้าตัวเลย แล้วกว่าผมจะเกิดก็ สามสิบ กว่านาทีนะครับ ทั้งสามคน นี่ก็ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวแล้วนะครับ แล้วก็ยังโชคดีที่ว่า creep เราเป็น creep ใหญ่นะครับ ทำให้ creep เราสามารถยืนถ่วงเวลาได้ดี ตอนนี้นะครับเป้าหมายคือต้องเคลียร์ creep ศัตรูให้หมดนะครับ ให้เขาขึ้นบ้านเรายากขึ้น ฟลอเรนติโนตัดสินใจเข้าไปรำนะครับณจุดจุดนี้ แล้วก็เก็บ kill ไปได้นะครับ สวยงามมากลิกเตอร์เข้ามาแทงป้อมต่อ แล้วก็ไม่รอดนะครับผม อือหือ คุ้มค่าแล้วครับ หนึ่งชีวิตแลกไปสองชีวิตนะครับ จังหวะนี้คือเกมส่วนของเรานะครับ แล้วก็ยิงว่าว อือหือ เขาแบบรวดเร็วกันเหลือเกินนะครับ กดวิ่ง sprint นะครับ ไล่ยิงต่อ มาจ้านะครับ ไม่ยอมเดินนะครับผม พลาดไปนัดที่สองนะครับ แต่มาจ้าน่าจะตายอยู่แล้วนะครับ ยิงเสริมไปด้านขวานะครับผม เพิ่ม ดาฟี่ยังใช้เทคนิคส่วนตัว ulti นี้ออกมาได้นะครับผม แล้วก็ฆ่าอิชาไปได้แบบฝีมือไม่ธรรมดาจริงครับ ฝั่งเรากลายเป็นตายสามนะครับ โตโร่ไล่ค้ำ damage ให้ผมนะครับ แล้วก็เก็บงานเรียบร้อย ก็จบเกมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นเอลสุนะครับอ๋ออีกอันนึงนะครับ ลืมพูดเรื่องกับดักสอดแนมไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเราวางไว้นะครับ creep ศัตรูหรือว่า creep ป่าที่อยู่ในระยะนะครับ จะโดนความเสียหายแรงขึ้นสูงสุดก็คือ สองร้อยห้าสิบ damage นะครับผม และในส่วนพลังแฝงแบบอื่นเดี๋ยวผมค่อยเอาคลิปมาลงให้ดูตอนเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมเราจนจบคลิปนะครับ และถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการเล่นเกม แน่นอนเราคือเพื่อนกันครับ มาร่วมสร้างสังคมเกมดีๆ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ของคุณ คือกำลังใจชั้นดีที่ผลักดันให้เรามีแรงทำคลิปต่อไป เพราะเกมไม่ได้เป็นแค่เกม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ